สวัสดีค่ะพี่น้องต่างหลายนะคะ เจอกันในสงกรานต์ท่าขี้เหล็กนะคะ วันนี้ก็วันที่ สิบสาม เมษายนแล้วนะคะ ก็จะไปเที่ยวท่าเดอเมืองเลนนะคะ จะไปเล่นน้ำ น้ำชื่ออะไรนะ <laughs> ก็ดูหน้าตาก็เหมือนจะนอนไม่อิ่ม นอนไม่อิ่มจริงๆนะคะ ก็นี่จะออกจากบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไปกับแม่พี่สาวแล้วก็เพื่อนพี่สาวนะคะนี่เตรียมตัวชุด ดำเลยนะคะก็ไป สู่เดินทางไม่รู้ว่าตอนนี้ตอนเช้าอยู่นะนาฬิกาไม่ได้ใส่ เช้าอยู่เนาะก็ไม่รู้ว่าเขาลดน้ำหรือยัง ก็อยากให้ดูบรรยากาศที่ถนนใหญ่เขาลดน้ำกันเยอะมาก รู้นะคะว่าที่ฝั่งไทยเขาไม่ให้เล่นน้ำแต่ว่าที่นี่เล่นน้ำได้นะคะ ดูสีผมน้อง สีข้างข้างข้างล่างเป็นสีหนึ่งหัวเป็นสีหนึ่งสีกับแว่นเลยนะคะ โอเคก็ลุยกันเลย เดี๋ยวไปเจอกันนะคะว่าเราจะเอาเสื่อไปปูกันเองนะคะ แล้วก็ เอาเสื่อไปปูเอง ไป นั่งกินเอง เอาของกินไปกินกันเองนะคะ ก็ไป ไปกับแม่พี่สาวนะคะ ตอนนี้ก็เอารถออกอยู่นะคะ เดี๋ยวเจอกันในเส้นทางนะคะ ว่าจะมีใครไปบ้างเนาะ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะคะ อยู่ในเส้นทางในท่าขี้เหล็กในเมือง เขายังไม่ลดน้ำกันเลยเช้าอยู่นะคะเก้าโมงเช้าพม่าเนาะก็เช้ามากๆ ถ้าตอนกลางวันนี่เออกลัวรถติดกันเราก็เลยจะไปไกลเนาะจะไปท่าเดินนะคะ
กลัว รถติดไงเราก็เลยออกมา
ก็นี่
เมืองดิน
เมืองเลน
ทานลานตองเออ
มากับ อีแม่พาลานตองเราก็ไปดูว่าโอ้เขาลดนิดๆแล้วแหละนี่นี่นี่พอบอกฮดอีหนึ่งนะ
ทำไมใส่เข้มขัดอะ
บนฮดสาวเลยค่ะ
เช้า
<laughs> เล่นแต่เช้าเลยนี่นะคะก็เจ๊หอมเป็นโชเฟอร์ของเรานั่นเองนะคะ ไปเลยค่ะวันนี้จัดเต็ม <laughs> อย่างกับจะไปเล่นแบบวันนั้นนะ เดี๋ยวไปรับเพื่อนเจ๊หอมก่อนนะคะ
ซึ่งเรากันก่อน
เริ่มออกจากท่าขี้เหล็กแล้วนะคะเขายังไม่
มาตื้อออกมาติ๊กๆเอง ออกมาแถวๆนี้มา
ลดน้ำกันนะเช้าอยู่เลย
เอารถแต่ก่อนมาใส่อันเบาะ
เริ่มออก จากตัวเมืองรถติดนะคะ เดี๋ยวถ้าตอนกลับตอนเย็นน่าจะติดวันนี้แน่นอน เมื่อวานเห็นเขาสาดน้ำไปโคตรหนุก แม่เติมน้ำมัน ตอนนี้น้ำมันถูกแล้วสามสิบหกบาทนะคะเก้าหนึ่งเก้าห้าสามแปด
เอาไหมหนึ่งอ่ะ
สามสามแปดนะเออ ลดมาอีกนะ
ใช่ไหม
สามแปดสามหก สามหกเก้าหนึ่งสามหก
เติมเติมไว้ให้น้องๆเล่น เราเมื่อวานเราเติมก็
น้องหรือน้องชายวะ <laughs> มันจะเอาไปแน่
สามหกอ่ะเนาะ มึงจะเอาไม่ใช่หรือมึงเอาจะไปไหนล่ะกันเนาะก็พา
ตอนนี้ถึงท่าเดอแล้วนะคะ จุดพักรถที่เคยมาพักประจำแต่ว่าไม่มีใครรดน้ำเลย
เราจะซื้อตรงไหนคะ
ซื้อ
ที่นาพุ่นเนาะ
ไปที่ลานกลาง
ที่นาพุ่น
หน้าปุ่น
ที่ตังกวานน่ะนะเดี๋ยวหังเฮาที่ไก่ชุดนั้นใช่
นี่
อ๋อหน้าปุ่น
ที่แกสุดอ๋อที่ข้างซอยนั้นกัน
เออ
อ๋ออ๋อ
ร้านขาย
เพิ่นมือเวชื่อกันที่หัน
เดี๋ยวตรงนี้ไม่มีไม่ค่อยมีใครรดนะเพราะว่าเขาขายของ
เจ๋งมากเลยนี่จอดรถโอ้โห จอดผิดแบบนี้นี่เอง
หนาปุ่นจ้าร้านนี้นะ
ที่นี่ที่นี่
นี่ร้านนี้
อ๋อ
มึงผิดแน่
ตรงนี้มีคน
นี่จะรถนะ
สาวน้อยสาวน้อย
กองแก้ว บ้านกองแก้ว
เล่นน้ำ
โอ้นี่ขยะมักย่ม
เออก่อนนั่นน่ะ
น่าจะเช้าอยู่นะก็เลยไม่มีคนเขาเล่นกันถ้าอีกประมาณกลางวันหรือสายๆนิดนึงนี่นะเต็มถนนนี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีก
เอาที่ไหน
เยอะ
เด็กๆล้างรถล้างรถ ไม่มี ไม่มีคนอยู่ข้างหลัง
ก็ไทยมันดัดเหมือนกันเนาะ
ก็เลยไม่รถ
มันตัดว่า
<laughs> อันนี้คือซุ้มซุ้มไอ้
เด็กๆเนี่ย
เด็กๆ
สี่คนอ่ะรถละลูกรถละ
<laughs> ไม่ลดเลย
เปลืองน้ำค่ะ
มันเปลืองน้ำ
บ้านหมักตัน
มีแต่เด็กๆผู้ใหญ่เขายังไม่เล่นกัน เพราะว่า เช้าอยู่ค่อยไม่ตั้งวงกัน เอ๊ะตีหันกับเป๊ะ
บาดช้างมาเลยฮะ
บ้านหมักตัน บ้านปอกลางเชียงยงอ่ะ
มันหมักตั้น
ไม่กลางนั่งบุญมาอยู่มากกว่ามาอยู่เตือนหนึ่งอ่ะนู้นนี่ <laughs> บ้านเนี่ย
อยากรู้อะไรถามพี่เมย์บอกตรงนี้นี่
ฉีดไม่ถึง
บ้านหมักตัน
มีแต่เด็กๆ
เมย์มาอยู่ตอนสาวๆเนี่ย
อ่า
อันนี้หมู่บ้านที่แม่มาอยู่ตอน
สาวๆมาอยู่นี่
สาวๆแม่เป็นสาว
เนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นกันละ
ก็ไปบรรยายกับ
เออมาอยู่ตั้งเมืองไทยพุ่นอ่ะ
อ๋อมีสาวกำลังจะมาตั้งสาว
สาวน้อยอ่ะ เอ้ยหมู่บ้านเนี่ยพวกเราได้บ้านนั่นเอ้ย
วันนี้
หมู่บ้านเนี่ย มันแถวๆตรงนี้นี่มันมาแอวเงินไผ่นี่เขียวที่
แล้วก็มากับสาวที่เคยเจออะไรนะที่เออเมืองพิยากสาวเมืองพิยากนะคะ ก็มาด้วยกันนะคะสี่ห้าคนเนาะแม่ก็ขับรถ อันนี้ก็อาจจะสั่นๆหน่อยเนาะเพราะว่าถ่ายจากมือถือมันจะได้เอาลงได้ง่าย ๆนะคะ ไม่ได้เอาไม่ได้ถ่ายกล้องนะกล้องพามาอยู่
โทษทีนะ ขับได้แค่นี้นะ
<laughs> มันก็อาจจะสั่นๆไปเนาะก็อยากให้ดูได้เห็นเร็วๆเนาะ ก็เลยเอามือถือถ่ายไปนะคะ เวลาลงคลิปมันจะช้าเออเวลาลง ลง กล้องจากเอาคลิปลงจากมือถือมันจะนานหน่อยก็เลย เลือกที่จะมาถ่ายจากมือถือนะคะ ไปไกลเราก็ใกล้ถึงแล้วนะเดี๋ยวไปดูว่าจะมีคนเยอะแค่ไหนนะคะ ว่าจะมีสาวๆไหมเนาะไป นี่ก็ถึงแล้วนะคะ น้ำเหมยปีนี้น้ำก็แค่นี้น้ำแห้งน้ำแห้งน้ำแห้ง
เนี่ยน้ำแห้ง น้ำหน่อยๆงั้น
ถึงแล้วซุ้มก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่
บอกมีลายเติมละเอียดนะ
คนเช้าอยู่ถ้าอีกแป๊บนึงก็รถติดเต็มแน่นอน
ไปทางเนื้อขึ้นหลังก้าคิดว่าเนี่ย
เยอะเลย ว้า
เบอร์ยังมูอ้ามใจโลดันกันเน้มใจ
ใจตัวนั้นอยู่เนื้อบนก้า บนเนื้อบนตัวก้า
คนมาเนอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โทรได้ที่แกเออ อันนี้บอกนะอยู่น้ำใจ
เออมันมีสัญญาณเนี่ยว่าสงสัยนี่
สังแล้วก็มีสัญญาณแฮ
เอามันเนื้อบนแหลมมีก้า
นาดิเมื่อตั้งเหนือแกเนาะเขาเนาะ
เหนือต้อยก้าเขาก็ไม่รู้
รถก็ไม่มีอยากเล่นนะอยากเล่นนะ
โอ้ มีมาคนโลกมาคนล่างจ้อมกันนี่
<laughs> อยากเล่นนะฉันอยากเล่นมาก
เออ มีมาตบกันไป
โอ
อื้ม
การพนันกัน
มามีมามีเออเขาขึ้นมาเติมแต่จะออกมาตะคุณแกจ้า
ได้อยู่หรอแต่หันเดี๋ยวเจ้าบองดีนี่ก็เนี่ย
ใจรู้
เนื้อพวกมีเนาะ
มีอ่ะ
ใจเดี๋ยวไปทางไหนดีวะ
ถึง ใจเออแต่เดี๋ยวเจ้าตั้งอะไรเขาดีนี่ก็เนี่ย
ให้วางอู้มันมีถึงสีหนึ่งไปบุญเนาะ
ถามคนแน่
ถนนเส้นทางที่เรามาก็จะลำบากนิดนึงนะคะรถเล็กเนาะ
ถ้าสมมุติว่า ต่างโคกก็ข้างของพี่จ้ายก็มีอยู่เด้อคิดจังนั้นนั่นน่ะ
ก็ เรามาริมน้ำเนาะมันก็จะถนนก็จะประมาณนี้
หินสดๆกดไป
รถ
อีกแค่เอาโลนี่ไปทางนั้น
เออกว่าจะถึงที่หมายปลายทางยากแสนลำบากนะคะ อ้าวถึงแล้วนะคะ
แต่เยอะหันมันก็ไม่ใช่ว่าเลิกกันเลยนี่
เออมันเลิกเต็มๆกัน
เออแต่แล้วไอ้ชุนชายเอามาตั้มเอารถลำไหนน่ะ
ก็มันหายไว้ก็
มาตั้มเนี่ยนั่นน่ะเออ
นี่นะคะโอ้สนุกมากๆเลย
อีปอกตังเก่านี่ลำบากอีกหนึ่งเลยค่ะว่ะ <laughs> เนาะ
โอ
อืม้ โอ้อะ โอ้อะ
เลยเนี่ย
อีแม่กลัวอยู่
แม่กลัว
อีแม่กลัวอยู่อีแม่ลุยน้ำอยู่
โอ้ โอ้มันเป็นลูกอ่ะโอ้มันเป็นลูกน้องเออ
ไหนก็ไปไหนวะไปทางไหน
ขวาขวาขวา
ขวาทางขวา
ไปขวา
เรียบวะ
บริการฝากรถสี่สิบบาท
มีมีการต้องจ่ายตังค์อีกแล้วใช่ไหม
เออ ฝากรถอีกสี่สิบ
นี่มีปลามันมาค่ะ
โอ้
แล้วเขาก็จอดที่ไหนที่นี่กันนั่น
นี่ เอาวินหน้าออกเหมือนเปื่อนหรอ
นี่นะคะก็เอาของกินมากิน ก็ยกกันนะคะถึงแล้ว
หอมขึ้นนะ
ก็ไปนั่งซุ้มเนาะไปนั่งซุ้มของเขาเนาะปูเสือไม่ได้เอาเสือมาไว้เตรียมไว้อยู่แต่ว่าปูไม่ได้นะคะไม่มีที่
เออเอาลงเสียง
ขอบคุณอ่ะ
ข้าวฟืนไอ้แม่ทำข้าวฟืนมา
ชื่อมา เออถุงยางสีเขียวมดนี่เชื่อม
ไปค่ะเขาอยู่ซุ้มไหนไม่รู้ ยกของยกเก้าอี้ เอาก็มาเตี้ยมาจอมา แม่ซื้อพริก เขาไปไหนกัน อ๋อ เราต้องลุยน้ำไปนะคะ น่าจะเย็นสดชื่นสดชื่น สองสาวไปก่อน รออีแม่เหรอ ไม่ลึกไม่ลึกโอ้ยแม่อะไร เดี๋ยวรอแม่ก่อน ลึกไหม ไม่ลึกแค่นี้เอง เดี๋ยวมีเพลงก็น่าจะถ่ายไม่ได้แล้วนะคะเนี่ยโอ้โหนั่ง นั่งเก้าอี้ซะแบบโอ้โหเนี่ยนั่งโต๊ะนู้นนะคะเนี่ย บรรยากาศคือดีมากนะคะมันเป็นฝายเนาะ ก็ปกติก็น้ำจะเยอะนะคะ นี่ เอาเก้าอี้ปิกนิกมา สนุกมากๆคนยังไม่มาเยอะนะคะตอนนี้เพิ่งเริ่มเนาะเช้าอยู่นะคะ สาดน้ำกันแล้วที่เมืองเลนนะคะอันนี้ตอนกลับนะคะ
นี่รถรถรถข้างหน้านี่เป็นเพื่อนนะคะ
เต็มเลย เพื่อนเพื่อนโอ้
เพื่อนโดนสาดน้ำค่ะเต็มที่เลยค่ะ
โห
โยโยโย
สนุกสนานนะ
โดยคมดุน ไอ้ครูมันแหละ
อ่านมามอง ชอ
เหมือน โอ้
รถก็เยอะช่วงนี้เที่ยว
โอ้โอ้โอ้
เปียกหมดเลย เดี๋ยวไปดูในเมืองกันเนาะว่าจะเป็นยังไง เยอะจริงๆตรงเนี้ยพอหายโซสาวโซสาวแล้วสาวสาวสาว
สาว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 หนองดังเป็นสาวตีนนาย
สาวเอ้ยสาวโอ้โห เดิน
เป็นเซี่ยวเหม
ล้าง
ยเลย
กัน
สาวเมืองเล่นนะ ใครแต่เนาะใจมันก็
ก็คนตนเลย
โอ้อันนี้หมด
เอ
เขาหมดน้ำหมด
อมันมาเว้ย อ่ะมิสเป็นเซี่ยวเหมยหรือว่าสาวตาย
สนุกสนาน โอ้กันเองในรถ
น้องนางสังมางามตึงใจผิวขาวองโอยมันนังอยู่กู
โอ้ ฮัลโหล
ย
ขี้ฝุ่นยังมี เออพี่แปดราคา โอ้ตะวันเริ่มตกตอนเย็นแล้วเขาก็ยังเล่นกันอยู่นะคะ
เย่เย่เย่ เย่
<laughs> เดินนะ
ใจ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 
โอ้ โอ้อันนี้โคไม่โฮก ที่ไม่ฮกนี่บ่มีคนไม่เอาอย่างเนอกตั้งแต่บนนั้นอ่ะบ่ไปใกล้ๆบ่
นี่นี่นี่สีฟ้านะอยู่ข้างบนนั่นนั่นนั่น
มันตึงมี
นู้นมีตรงนี้เนาะสวนน่ะเออ
นั่นนั่นนั่นข้างบนนั่น
อ๋อ
เออสวนน่ะไหนเห็นเหรอสวนในสีฟ้าน่ะมา
เออนั่นน่ะสีฟ้านั่น เข้าไปตรงนี้เออ
เคยเคยอย่าเพิ่งมาเตอร์สิว่าโอ้โหจะไม่ให้มึงไปนะเว้ย
เข้าไปทางไหนก่อน
โอ้ปิดเพลงเหรอเหมยมันได้เข่าวิทยุนั่น
มันใจปิดตีนี่ไว้เลยมันเขาไม่
เดี๋ยวคนที่เขาเนี่ยเปิดเพลงมาก่อนมาจองมนเลยนะ
รถก็เยอะ
ใครมีรถที่แบบว่ามีขี่ข้างหลังได้ก็โอ้
สนุกเนาะ
สนุกมากเลย
สนุกทั้งทั้งหนุกทั้งหนาวเออ
ทั้งหนุกทั้งหนาว
เออ โอ้โอ้โอ้เงียบชิบไป
โอ้เนี่ย
ทุกทัก
สามีมันตัดในแขนทอเนาะ
แต่คนมันก็ไปไปมุมดูแต่ว่า
ตีฉันใช้เบอร์เอดูมันตัด
โอ้ โหคาบิจะแบบ
ไปที่เห็นมันตันหนึ่งบกองที่ลุม
อ๋อ
อ๋ออันนั้น
อืม
มาก
แล้วฉันก็ว่าเฮ้ยเงียบแม่ถ้าเป็นฉันข้ามมอซ้ำไม่เห็นเธอทัก
ก็เหมือนเขามาง่ายๆกันกันเนาะ
มันเข้ามา
ใช่ไหม เขามาง่ายๆแน่สักพักกันในมาว่างเนาะ
อ๋อแล้วมันก็เข้ากะทั้งสองไฟแล้วก็มาสู่สึงออกมา
เย็นตอนนี้น่าจะหนาวมาก
มันมามันมาง่ายๆเลยมันบอกว่าตัวมันย้ำเนี่ยมันใครเข้ามาเนี่ยว่ะ
ถ้าเป็นทุกปีนี่รถจะเยอะกว่านี้นะคะ รถจะติดแบบโอ้โห
แล้วเขาเขาบอก
มาที่ไหนอะมันผ่านไปเออมันผ่านไปมันไปส่องไฟเปิดประตูอันตู้เย็นเออนั่นแหละ
สุดยอดเลยนะคะ
ก็คิดว่าอย่างไหนเว็บกับตั้งไหนเนี่ยกัน
อ๋ออันนี้เขาก็เป็น
ก็เห็นเราเงียบกันนั่นแหละกะมันก็เลย
อันนู้นเก๋สวยนะ
<laughs> กำลังแกได้
ทีนี้ก็เลยมียิงพองอยู่มียิงไร
ที่นี่คึกคักมากเลยเหมย
คึกคักจริงๆเนี่ย
ใช่
โอ้พระปีก็ยังหลีดเดา
อืม
ถ้าตอนเช้านี่ไม่มีน้อง
ใช่เช้าเกินไงเรามาเช้าเกินไง
ถ้าปีหลเขาอุปกอะนะอุปกเศร้ายำอะเนาะ
มันหนาวอ่ะน้อง
ที่โลอันนั้นก็ไหว้พระแล้ว มันมาก ไม่ไม่ถึง
อันนี้เป็นกำลังใจนะ
เออนั่นก็เป็นคนใจสลายอะมียิงผมไม่มีไหนแก มียิงหายไปในหมดมีคนใจ
เปิดของการกันหน่อยค่ะ
มีสับสนเอาวะเธอ
โอ้มีขึ้นหายไปในหมด
เช้าบอกไปแอลบาร์นะโอ้ปาร์ตี้โฟมอีกแล้ว
อ๋อมีโฟมมันนั่นอีกอะ โฟมก็เยอะเนี่ย มีเยอะเยอะ
โอเค หมด ตอนนี้ก็
พอคืน
ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็โอเคนะคะ ก็
พอคืนนะคะ
คลิปนี้ก็สั้นๆ หรือว่าอ่าเจอกันใหม่พรุ่งนี้น่าจะไปถ้าถ้าได้ไปไหนก็จะ
เอาหมูเขาอยู่ที่เนี่ยอยู่ใกล้แก้วเนี่ย
พาไปดูในถนนนะคะว่า เสียงเพลงมันดังมากเลย <laughs> บ๊ายบายแล้วกันนะคะ พูดไม่ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะคะ ว่าเราจะ ไปไหนกันต่อนะคะ บ๊ายบาย